ดูลิ่มครับใหญ่ๆกว้างๆ นี่ครับ ลิ่มใหญ่ๆกว้างๆครับ พร้อม กันสั่นสะเทือนมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้ามจับเล็กกระทัดรัดครับ ถ้าท่านได้ลองยิงแล้วท่านจะรู้ว่า นิ่ม แต่แรงครับ เป็นคัน ฮันติ้งนะครับ ใช้สำหรับล่าสัตว์ บางคนถามว่า ล่าสัตว์ อะไรได้บ้างสัตว์เล็กได้ไหมสัตว์ใหญ่ได้ไหมโอ้อย่าว่าสัตว์เล็กเลยครับ น้ำหนัก75 ปอนด์เนี่ย กระทิงยังล้มเลยครับ แต่เมืองไทยพอดีมันไม่มีกระทิงให้ลองนะครับ ถ้าลองผิดกฎหมาย บ้านเรายิงได้แค่ ปลา โอเคครับ นี่นะครับ